นี้น่าจะได้รับการชูมือครับ
โอ้ยหมัดขวาครับลูกนี้
โอ้ย นี่ครับ รัวแล้วพลาดครับโดนจนได้ครับ แม่อย่ารับเยอะครับมังกรชัย โดนตัดกวาดอีกแล้วมียิ้มเยอะโอ้ยโดนสับศอกครับเต็มหน้าเลยครับ คึกคักเหลือเกินครับเมดี้ ถือว่าอยู่ในถิ่นในบ้านเอาสวนแล้วครับมังกรชัยเอาครับ
ครับคู่นี้ แม่จะเล่นศอกกลับครับพี่ดันม้วนแผ่นดิน
เอา
โอ้โห แม่พยายามสวนครับแต่ว่าหมัดของเมดี้นี่ครับ
หมัดแรกไม่โดนหมัดสองขยับโดนแล้ว
ต้องเร่งเลยครับเมดี้ มังกรชัยตอนนี้รับอย่างเดียวครับยังไม่โต้โอ้โหมีสวนศอกครับอย่างนี้
โอ้ เอา น้ำมันอย่าหมดกลางทางเมดี้อีกแล้วเมดี้อีกแล้วเอาทำท่าจะแกว่งหมุนครับ หมุนคืนเอายกนี้น่าจะได้รับการชูมือครับ
โอ้ยหมัดขวาครับลูกนี้
โอ้ย นี่ครับ รัวแล้วพลาดครับโดนจนได้ครับมังกรชัยนี่แหละครับ
โอ้โหดึงศอกกลับสวยครับ
มีอ้าวครับ ความเป็นนักสู้นี่ต้องยกให้เลยนะครับ นี่ครับไปหลุดลูกนี้ลูกเดียวครับโอ้โหโดนเข้าไปเต็มกรามหงายท้องเลยครับ วืดจั่วลมครับโดนดึงแล้วก็สวนเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหน้ำกระจายครับ
แม่ดูแล้วไม่น่าลุกนะครับแต่ว่าอาศัยท่าทรหดเลยครับเมดี้ลุกขึ้นมาได้ครับดูครับเข้าเต็มๆเลยครับ
โอ้โห
All for our winner from the red corner, Thailand.